ในโลกที่ฟุตบอลเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ flashy ชายคนหนึ่งกลับเลือกจะเรียบง่าย แต่ทุกครั้งที่เขายิง ทั้งเมืองสั่นสะเทือนเหมือนภูเขาระเบิด เขาไม่ต้องเต้นหลบ3คน ไม่ต้องโชว์สเต็ปเหนือชั้น เพราะสิ่งเดียวที่เขาทำได้ดีที่สุด คือจบเกมด้วยลูกเดียว ในวันที่ทีมของเขาไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ แต่เขาทำให้ทั้งโลกต้องพูดถึงชื่อของนิวคาสเซิลเมืองที่มีแต่เหมืองถ่านหิน แต่กลับมีเพชฌฆาตที่ไม่มีใครกล้าหยุด เขาคือกองหน้าที่ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากสื่อ เพราะเสียงเชียร์จากอัฒจันทร์คือคำตอบทุกอย่าง ทุกครั้งที่เขาชี้นิ้วขึ้นฟ้า นั่นไม่ใช่ท่าดีใจ แต่มันคือเครื่องหมายของการยอมรับจากแฟนบอลทั้งประเทศ เขายิงเกือบทุกแบบที่กองหน้าจะยิงได้ หัว ขวา ซ้าย ลูกโทษ ลูกฟรีคิก ลูกไกล ไม่มีจังหวะไหนที่เขาไม่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นประตู หลายคนอาจพูดถึงดาวยิงยุคใหม่ที่มีครบทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีชายคนนี้เป็นต้นแบบ พวกเขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่ากองหน้าสมบูรณ์แบบ แปลว่าอะไร และถึงทุกวันนี้ไม่มีใครในพรีเมียร์ลีกที่ยิงได้มากกว่าเขา สถิติของเขายังคงอยู่เหมือนคำสาปที่ไม่มีวันถูกทำลาย แล้วคุณล่ะ คิดว่านักเตะคนนี้คือใคร คอมเมนต์ชื่อของเขามาบอกกันหน่อย